ตั๊ก ศิริพรแชร์โพสต์หนุ่มคนรู้จัก แจ้งความจั๊กกะบุ๋มเพิ่ม ลั่นกรรมย่อมคืนสนอง จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ ด้านหนุ่มกรรชัยพิธีกรได้เชิญแม่ปูนา คู่กรณีที่ขึ้นป้ายทวงเงินตลกดังจั๊กกะบุ๋ม เชิญยิ้ม มาในรายการโหนกระแสที่ติดเงินค่าปูนาดองเกือบ สามแสนบาท จนเดือดร้อนหนักไม่มีเงินให้ลูกจนต้องประกาศขายบ้าน ด้านจั๊กกะบุ๋มยอมรับว่าหนี้ท่วมมาก ยืมเงินคนทั้งวงการตลก หาเงินมาจ่ายหนี้นอกระบบวันละ สี่หมื่น บาท เปิดเจ้าหนี้หลายสิบราย ทำให้หมุนเงินมาใช้แม่ปูนา จ่ายค่าปูนาดองเกือบ สามแสน บาทไม่ทัน แต่ตั้งใจจะหาเงินมาคืนให้จริงๆ ล่าสุดทางตั๊ก ศิริพรได้แชร์โพสต์ของหนุ่มคนหนึ่งที่รู้จัก ที่หนุ่มคนนั้นได้โพสต์ว่าวันนี้ผมเดินทางมาแจ้งความเอาผิดกับตลกที่กำลังมีข่าวฉ้อโกง โดยตลกรายนี้รับเงินค่าเครื่องเสียงจากร้านอาหารที่ผมไปติดตั้งมาแล้ว แต่ไม่ยอมชำระให้กับทางร้านเราตั้งแต่เดือน หก ปีที่แล้วเป็นจำนวนเงิน หกหมื่นห้าพัน บาท จนมาถึงวันนี้ชำระมาแค่ สี่พัน บาทเท่านั้น และวันนี้ตลกรายนี้ก็ยังไม่ได้ให้คำตอบวันนัดชำระยอดที่เหลือกับทางร้านเราเลย ทวงไปถามก็ไม่ยอมให้คำตอบใดๆทั้งสิ้น รายละเอียดทั้งหมดผมจะเอามาลงให้ทราบอีกครั้งครับ และทางด้านแม่ตั๊กเองก็ได้เขียนข้อความว่ารู้จักกับน้องบาสเจ้าของ พี เอส Stereo บ้านหม้อมาหลายปี พี่ตั๊กบอกเลยบ้านนี้เป็นคนใจดีทั้งบ้าน ถ้าใครมาทำให้น้องบาสโกรธได้นะ ต้องพิจารณาตัวเองได้แล้ว น้องบาสทำบุญใจบุญช่วยคนเยอะมาก พี่ขอให้บุญกุศลในความเป็นคนดีของบาสจงคุ้มครอง อย่าให้คนพาลหรืออันตรายใดๆมากล้ำกลายน้องบาสและครอบครัวได้อีกเลย คนเราทำอะไรไว้กรรมนั้นย่อมคืนสนองจ้ะ งานนี้เหล่าชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก ขอขอบคุณแหล่งที่มาจาก New in ที เอช ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ